เรื่องใหญ่ไม่มีโฆษณาในคลิป Reels รีบแก้ไขด่วนลองมาเช็คดูกันนะครับ สำหรับคนที่ทำคลิป Reels หรือคลิปสั้นไปแล้วรายได้ไม่มีหรือรายได้ไม่ขึ้น ทำในโหมดมืออาชีพหรือว่าเพจ ปัญหาใหญ่คือเครื่องมือการสร้างรายได้โฆษณาในคลิป Reels หายไปหรือไม่ ลองมาดูสำหรับคนที่ทำคลิปและเริ่มสร้างรายได้ ให้เรามาที่หน้า Facebook แตะที่ไอคอนเมนูเส้น 3 เส้น ให้แตะที่แดชบอร์ดมืออาชีพ จากนั้นเลื่อนลงมาตรงเครื่องมือ แตะการสร้างรายได้ ตัวอย่างในคลิปได้ทำการแก้ไข Facebook ถึงคืนเครื่องมือการสร้างรายได้โฆษณาในคลิป Reels ประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ 1. ให้เราลบคลิปวิดีโอหรือเสียงที่ละเมิดลิขสิทธิ์ 2. ลบโพสต์ที่ขัดต่อมาตรฐานชุมชน ลองตรวจสอบและแก้ไขดูนะครับ กดติดตามแจ้งเตือนหัวใจมันแชร์ครับแม่ๆครับ